คุณผู้ชมวันนี้สั่งผ่านเราจะรีวิวอาหารที่สั่งผ่าน App delivery นะครับวันนี้จะสั่งผ่านค่าย Robinhood ครับร้านนี้เราให้ความสนใจเพราะให้ส่วนลด 20% นะครับคือร้านบะหมี่เป็ดย่างข้าวหมูแดงบางจากนะครับอยู่ตลาดบางจากครับร้านนี้ นะครับอ้าวมันเป็นเรื่องของนั้น เคยผ่านร้านนี้ละนะครับ อยู่ตรงตลาดบางจากสุขุมวิท97ครับ95 95 95นะครับ โอ้ยทันโทษ นะครับนี่ ร้านนี้ราคาก็ แรงนิดนึงนะครับเขาบวกเข้าไปแล้วก่อนลดแล้วนะครับแต่เราก็ไปเจอเมนูที่ว่า พอรับได้อยู่นะครับคือเมนูไอ้พวกก๋วยเตี๋ยวนะครับ50 บาท เย็นตาโฟนะครับ50 บาทพวกเนี้ยนะครับ เนี่ยนะครับพวกนี้50 บาทพวกเนี้ยนะครับเราเลยลองสั่งมาดู ร้านนี้นะครับมาดูข้อมูลร้านกันนิดนึง นะครับสุขุมวิท95เห็นไหมครับผมจำได้เคยผ่านอยู่ร้านนี้เขาเปิดทุกวันนะครับ8 โมงเช้าถึง3 ทุ่มครับ ตรงตลาดบางจากสุขุมวิท95เข้าไปนิดนึงครับอยู่ทางขวามือครับเข้าไปประมาณสัก สัก ไม่ถึง100 เมตรนะครับประมาณ100 เมตรนะครับไม่เกินนี้นะครับ ได้มาแล้วครับนี่อาหารที่เราสั่งมาเย็นตาโฟ2ถุงครับ นี่ครับเย็นตาโฟแล้วก็นี่คือเครื่องเย็นตาโฟนะครับดูเครื่องเขา50 บาทแต่เราซื้อได้ ราคาลด 20% ครับเท่าไหร่ครับ100ลด20ก็คือ80 บาท80 บาทลดอีก40 บาทก็เหลือ40 บาทค่าส่ง10 บาทเป็น2ถุงนี้50 บาทครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูเครื่องกันนะครับว่า จะโอเคไหมแต่25 บาทก็ราคานี้รับได้นะใช้ส่วนลดนะถ้าเราจะรู้จักใช้โปรโมชั่นถูกช่วงถูกเวลานะครับเราก็จะได้อาหารที่ราคาถูกกว่าซื้อหน้าร้านนะครับเดี๋ยวเรามาดูกัน ครับคุณผู้ชมเริ่มที่น้ำซุปเลยนะครับผมชิมน้ำซุปแล้วเห็นไหมครับผมแกะชิมหมดแล้วน้ำซุปเขาเค็มๆหวานกลมกล่อมกำลังดีนะครับไม่เขาไม่ได้ปรุงเปรี้ยวปรุงเผ็ดในน้ำเย็นตาโฟนะฮะเรามาปรุงเพิ่มเอง นี่ครับเครื่องเย็นตาโฟดีมากคุณสังเกตคือ ดีงามครับมีแมงกะพรุนด้วยเห็นไหมครับมีแมงกะพรุน ซึ่งเย็นตาโฟใส่แมงกะพรุนเนี่ยหาทานยากนะเดี๋ยวนี้ส่วนมากจะเอาเห็ดหูหนูขาวมาใส่แทนมั่งบางทีก็ไม่ใส่เลยอะไรเงี้ยครับ ดีครับดีงามครับมีแมงกะพรุนให้กินด้วยหายากจังแมนเย็นตาโฟมีแมงกะพรุนให้กินมีเลือดนะครับมีหมึกกรอบนะครับปลาหมึกกรอบมีหือกล้วยนะครับหือกล้วยนะครับเห็นไหมครับหือกล้วย นะฮะ เอ๊ะลูกชิ้นไม่มีเลยเหรอ อ๋อ ลูกชิ้นมีไหมลูกชิ้นมีไหมลูกชิ้นไม่มีเลยเป็นไปได้ยังไงอ๋อลูกชิ้นอยู่ข้างล่างครับนี่ลูกชิ้นแอบอย่างนี้ <laughs> เดี๋ยวไปรีวิวเขาไม่มีลูกชิ้นนะครับ ลูกชิ้นมี1เม็ด นะครับ มีหือกล้วย3แผ่นมีหมึกกรอบมีแมงกะพรุนก็ถือว่าโอเคนะครับ มีเลือดเพราะเลือดมันถูกนะครับเลือดมี3ก้อนน้อย2ก้อนดีกว่านะมันอาจจะแตกไป นะครับถือว่าใช้ได้นะครับและที่สำคัญหาทานยากครับเย็นตาโฟที่มีแมงกะพรุนใส่นะครับ หาทานยากอย่างเลยนะครับ นะครับคุณผู้ชมพิจารณาดูนะครับราคานะราคาปกติถ้าคุณไม่ใช้ส่วนลดนะครับ50 บาทอ๋อร้านนี้ก็ให้ลด เขาลด 20% อัตโนมัติอยู่แล้ว50ลด20ก็คือ40 บาทนั่นเองครับ40 บาทนะครับราคาก็คือปกติทั่วไปยอมรับได้นะครับ40 บาทนะครับได้ระดับนี้ นะครับแต่ว่าเราใช้ส่วนลดนะครับก็เลยเหลือ2ถุงนี้บวกค่าส่งกลายเป็นเท่าไหร่50 บาทเท่านั้นถุง25 บาทครับถ้าเรารู้จักใช้โปรโมชั่นถูกช่วงถูกเวลาแล้วได้สินค้าราคาถูกครับ ฝากไปพิจารณาดูนะครับร้านนี้นะครับราคาในแอป50 บาทเขาลด 20% ก็เหลือ40 บาทนะครับค่าส่งก็10 บาทแล้วแต่ระยะทางครับใครอยู่ในโซนรัศมีไหนนะครับมัน10 บาท17 บาท24 บาทไปเรื่อยๆนะครับตาม step ของ Robinhood เขานะครับ โอเคเลยครับหาทานยากดีครับเย็นตาโฟ ที่ใส่แมงกะพรุนนะครับร้านไหนดีแล้วก็อวยร้านไหนห่วยแล้วก็ด่าเพราะเราเสียตังค์ซื้อมากินเองขอบคุณและสวัสดีคุณผู้ชมที่ติดตามและรับชมนะครับสวัสดีครับ